ก่อน
ครับ
วันนี้พี่จะให้แกมาเป็นสักขีพยานในการเปิด
ว่ามาครับ เปิด
Orb Galaxy ของพี่แม่งแพ็คตอนแรกกับว่าจะเอาแพ็คนี้เพราะว่าเห็นมี25อันแต่ว่าแม่งโคตรแพงเลยแพงเพราะเหรียญ
เหรียญนะเหรียญนะ
มันแพงเพราะเหรียญอะ400กว่าเหรียญ
เหรียญ
ก็เลย
ปัจจุบันรูป
จัด แค่10อันพอ เดี๋ยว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 ก่อนมึงดู
เดี๋ยวมาซื้อไม่ได้เดี๋ยวบังแดดเดี๋ยวเอาคิวเข้าใหม่ก่อนพี่เอาคิวเข้าใหม่ก่อน
เดี๋ยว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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
ครับพี่
ขอลองกดไมค์ก่อน ได้ต้องติ๊กซื้อไอเทมส่วนหนึ่งเดี๋ยวขออ่านกันนะรับ
อะไรไม่
Galaxy Orb 10 ลูกและโบนัส1ลูกแต่ละลูกจะได้รับการบรรจุชิ้นส่วน skin สุ่มโดยมีโอกาสที่จะได้รับโบนัส Galaxy ไอถุงแล้วก็ gemstone มาละ stone หรือ skin ถาวรระดับ Matrix รวมถึง Galaxy Ticket โอกาส drop gemstone และ skin ระดับ Matrix เพิ่มขึ้น 1.5% 1.5 อีก 0.5 หายไปไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
โอเคซื้อแล้วนะแป๊บ
เฮ้ยเดี๋ยว
กำลังโหลดข้อมูล
ผมว่าคงไม่เหมือนเมื่อกี้
ซองนี้ไม่สามารถซื้อได้ไม่ใช่ ปลดล็อกไอเทมแล้วเสร็จสิ้นอะเรามีงบแค่นี้ก็เปิดแค่นี้ละกันเนาะ
เดี๋ยว ครับ
เพราะว่าไอ้แพ็คนั้นแม่งแพงชิบหายเลยเนี่ยขอดูก่อนเหรียญทำอะไรได้บ้างว้าวว่าแล้วจะต้องแลก skin นี้ได้เนี่ยพี่บอกพี่ว่าแล้วว่าสะสมเหรียญแล้วมันจะแลกโคม่าพิเศษได้เนี่ยโคม่าสีพิเศษ
เฮ้ยคุยจริงเนี่ย
นี่แล้วก็กรอบเฮ้ย 200 เหรียญ
เต็มเลยพี่ เฮ้ยมาดิพี่เล่นขึ้นมาดิเดี๋ยว
อะไร
อะไรมะเร็งหรือเปล่าวะไม่ใช่นี่หว่าออเรีน่า
ไม่ม มะเร็งไม่มี skin Dark Star
เห็นหัวฟู ฟู เห็นหัวฟูฟู
เฮ้ยอู้กุญแจว่ะ
ว้าวอย่าได้อะไร
เฮ้ยพี่มีกล่องพอดีเลยมี6
เฮ้ยอย่าพี่อย่าเดี๋ยวคุณเลิก
เดี๋ยวขอเปิดอบก่อนนอกเรื่อง
เดี๋ยว
โหโคตรสวยอะ
โอ้ยดูดิเดี๋ยวรายการอ่ะ
โคตรสวยอะ
เปิดเข้าไปที่ชักโครก
เดี๋ยว
เฮ้ย
ชาโคอะไม่เอาชาโคได้ไหม
ชักโครก
อะ
เฮ้ยพี่ชอบเล่นซับอะต้องได้ซับแล้วใช่ปะ
ใช่
นี่
skin นามิ skin นามิที่พี่อยากได้อะอะไรวะสเปซดิสตาฟเหรอ อะ
มันไม่ใช่ขาวพี่แต่มันไม่ถนัด
มาเริ่ม
อันแรกพี่
อันแรกจัดเลยนะ
ใช่พี่
เอากดตรงไหนกดตรงไหนกดตรงไหนดี
เออพี่
อะ
เห็นขอบของไอ้ตรงคำว่าเปิดด้วยพี่กดค้างแล้วพี่ก็หมุนไปแล้ว
ขอบไหนเดี๋ยวขอบไหนขอบไหน
ขอบซ้ายบนอ่ะแล้วพี่วนรอบนึงอ่ะให้มันไปอยู่ที่เดิมอ่ะ
อะ วนไปทางขวาหรือวนไปทางซ้ายคือวนขึ้นวนลง
ขวาวนทางขวา
วนขึ้น
วนขวาแล้วก็วนลงแล้วไอ้วนขึ้นวนขึ้น
เงี้ยเหรอ
มองไม่เห็นเมาส์พี่
อ้าวแป้งไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยได้ถูกกันแล้วสิว่ะเฮ้ย
มาถึงปุ๊บก็ได้ถุงเลย
ไม่ตกเดียวอ่ะ นี่รักแมทว่ะโอ้โห
เดี๋ยวมัน
เฮ้ยพี่ เดี๋ยว
ถุงมันได้ง่ายจังวะ
โอ้โหเต็ม เฮ้ยเฮ้ย เป็น support เลยนะพี่ตัวเนี้ย
กูเล่นไม่เป็นไอ้เหี้ย
ซับแทงซะด้วย
กูเล่นไทม์เคนไม่เป็น
เฮ้ย
อ๋อไป
เฮ้ยคราวนี้เหรอพี่เห็นตรงคำว่าดอเด็กปะ
อ่ะอ่ะ
นะเดี๋ยวพี่กดดอเด็กเพราะมันจะถ้าเกิดเติมซาอีมันจะเป็นคำว่าดีวะพี่มันอาจจะได้ของดีไม่ใช่
ใช่เหรอวะ กดเลยนะ
กันเลยกันเลย อุ้ยเกลือ
พูปาร์ตี้อามูมูเป็นไงล่ะ
โน
มีแล้ว skin เนี้ยได้ของ
ไม่ได้เลยพี่ ดอเด็กไงพี่ดอเด็กมันตัวเล็กเหมือนเด็กไง
ใช่เหรอวะ
ใช่ เฮ้ยไหนของพี่ลองสูตรพี่มั่งพี่ลองสูตรพี่มั่ง
อะ สูตรพี่อะเปิดแบบไม่คิดอะไร
เดี๋ยวพี่ลอง
เอ้ยมีแล้ว
ลิซันดา เบลดควีน
มีแล้วมีแล้ว skin นี้มีแล้วมีแล้ว
ราชินีดาบ มาเลยเดี๋ยวเก็บไว้หลอบทับตัวอันนี้เหรอ
ฮะ
นี่พี่ต้องกดตรง ไอ้เนี้ยกดตรงสระเอแล้วพี่ลากไปถึงดอเด็กแล้วพี่ก็ปล่อย
สละเอ ลากไปถึงเราเด็กแล้วก็ปล่อย
นั่นแหละ แล้วก็ปล่อยพี่
ปล่อย
เกลืออีกแล้ว
ปล่อย
ไม่เอาจริงอะมันไม่เกลือหรอกแต่พี่เล่นตำแหน่งซับไงกรรมไอ้ตรงนี้ผมพอเล่นเป็นอยู่
ปล่อยไปเลย ไม่ไม่ไม่ตัวนี้พี่เล่นเป็นอยู่เบเจสอะ
ไอ้เหมือนกันเลยพี่
พอเล่นได้อยู่
ไอพี่ เรากดเร็วไปไงมัน cooldown ของดีไม่ให้เราไม่ทันนะพี่
ใช่เหรอวะ
เราต้องกดค้างแล้วนับ1 ถึง 20เลยพี่
อ่ะค้างนับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โอ้
<laughs>
นี่กินได้ดิเป็นไงล่ะอ๋อส่วน20ผมบอกแล้วมัน cooldown ไม่ทัน
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งมันถ้ามันดีจริงมันต้องเป็น
เฮ้ย
gemstone ก่อนสูตรมึงอะ
เฮ้ยพี่มันอีกอันนึงอีกอันนึงอ่ะมันมีอีกอันนึงอ่ะกดเลยโอ้ไม่ไง โอ้โหผมบอกแล้วมัน cooldown ไม่ทัน
ก่อนก่อนใจเย็นเสียงมึงดังชิบหายเลย
โอ้โทษที โอ้พี่โคตรดีใจเลยนะไม่ได้ เฮ้ย gemstone ไงล่ะพี่
เก็บไว้แลกโชว์แก่ดักสตาร์
เป็นไง เฮ้ยเป็นไงเมื่อกี้ไอ้เจ๊มันออกจากจักรวาลไงไอ้นี่มันเลยมามั่ง
ใช่เหรอวะ ไอไออีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง
อันนี้สูตรไม่ต้องพี่มันจับสูตรเราได้ละ
เหรอ
เฮ้ยเรา
มึงมีสูตรอะไรอีกท่องสวดนโมสามจบแล้วดื่มกีตาร์เหรอ
คิดก่อน พี่ เคยเห็นไหมพวกเขาเล่นเขาพวกในอะไรฮะไอ้การ์ตูนญี่ปุ่นหรืออะไรไม่รู้ที่มันจะวาดเป็นรูปดาวที่วงกลมอ่ะ
อ๋อ
พี่เอาแค่เป็นรูปดาวพอพี่นะ
กดแล้วเป็นรูปดาวเหรอ
พี่ขีดตั้งแต่ด้านซ้ายล่างอ่ะ
เนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะ
นั่นแหละ
อ่ะ
อะไรพี่โอ้โห
<laughs>
เฮ้ยเล็กก็พี่มองในแง่ดีเข้าไปพี่
มองในแง่ดีเข้าไว้ด้วยนะ ห้าอันห้าอันสุดห้าอันสุดท้ายห้าอันสุดท้ายละ
เจ็บคอ พี่เคนเอานิ้วไปกดตรง
ฮะฮะ
Legendary ที่เราเปิดได้หน่อย นั่นแหละ แล้วพี่เคนกดไปที่ gemstone หน่อย
ฮะ
กดที่ gemstone
ทำไมวะ
สีม่วงเหมือนกันพี่เคนกดไปที่ orb หน่อย
อ่ะ
เคนกดไปที่ orb แล้วพี่เคนกดค้างดูคำว่าเปิดเดี๋ยวผมนับให้1 ถึง 10
อ่ะค้างละค้างละ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะ
มีแล้ว
โอ้โหเกลือชิบหาย
เกลือกว่าคือกูมีแล้วก่อน
เอาพี่มาหาเกลือ มาพี่ใช้สูตรเลย
พี่ไม่มีสูตรนี่กดตรงมุมเขาเคยเห็นเขากดตรงมุมฮะ
เดี๋ยว พี่ เห็นน้องชื่อแคนแล้วปะ
ทำไมอะไรอะไร
แล้วพี่ เนี่ยข่าวได้มีเดี๋ยวนึง พี่ไปชี้ชื่อแคนเราอะ
อะ
ทำให้มันงงเลยพี่เห็นปะพี่กดไปทีนึงแล้วพี่เข้าหน้าต่างมาใหม่ แล้วพี่กดพับหน้าจอลง พี่กดไปที่เปิดมันจะงงอย่างเดือดกลางไงเนี่ยโอ้โหแพนด้าเลยพี่น่ารักนะ
มีแล้ว
เอ้าทำไมพี่มีเยอะจังวะ เดี๋ยวหลอกแม่งเลยมันไป
มันก็โดนหลอกไปมีแล้วเกือบเกือบทั้งนั้นเลยอะ อันนี้พี่ขอเปิดไปเลยนะอันนี้พี่ขอเปิดไปเลยนะ
พี่เข็ด ได้ จะเลย โอ้โหได้แสเฮ้ยร้านนี้สวยร้านนี้สวยพี่จะไปเล่นไป
สวยก็จริงแต่กูเล่นไม่เป็นไงอะ
ร้านนี้สวย คิดสุดกัน เฮ้ยพี่ต้องกดเข้าไปตรงกลางหลุมดำอ่ะ20
ฮะ
ครั้งไว้พี่แล้วพี่ก็ลากไอ้กดครั้งที่20พี่ก็ลากมาตรงคำว่าเปิดแล้วพี่ก็กดคำว่าเปิดเข้าไปเว้ย
โหง่ายงั้นเลยเหรออ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
เฮ้ยพี่เราเป็นการลากของดีออกมาจากหลุมไงพี่
12 13 14 15 16 17 18 19 20อ้าวเฮีย
ลากไปตรงคำว่าเปิดแล้วพี่เปิดโอ้โหรักเป็นไงพี่
What the fuck
Legacy ไง Legacy แต่พี่มี
โอ้ถ้าเป็น Dark Cosmic จะไม่ว่าเลยเว้ยถ้าเป็น
ultimate แล้ว
Cosmic รักจะไม่ว่าเลยเว้ย
พี่มี ultimate แล้วเดิมนะ
ใช่
เฮ้ย Legacy พี่หาซื้อไม่ได้เลยนะ
Elemental ด้วย อือหือหาซื้อไม่ได้เลยนะ ก็ลูกสุดท้ายแล้วก่อน
เฮ้ยแต่พี่ปิดตาดีกว่าปิดตา
ไม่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 ค่อยค่อยไปตอนที่เราไปหล่อไหมนี่
อ๋อเดี๋ยวค่อยเอาตอนหลังละเอาไงดีวะอันสุดท้ายแล้วด้วย
ไม่เดี๋ยวจำจี้มะเขือปอแปะดีกว่าเนี่ยชี้ชี้ตรงตัวอักษรเนี่ย ร้องกลุ่มสละอีอิสไปเลยสละอี
โอ้ยก็พี่มีแล้วอ่ะ
พอๆกันเลยอะสูตรมึงกับสูตรพี่เนี่ย
ทำไมกันวะพี่โดด ไอ้แต่พี่เนี่ย skin legend ดีแต่ทำไมพี่มีแล้วอ่ะ
แล้วพี่เคยสุ่มได้แล้วก่อนหน้านี้ของก่อนของก่อนหน้านี้อีกแล้ว
โอ้ ทำไม AD มันไปอยู่กับพี่บ่อยจังวะ
ไม่รู้โว้ย
ก่อนไม่มีเลยไอ้พี่หลอมอะไรดีหลอมของซ้ำอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมอะไรไปหรือเปล่า
ไอ้ อันนี้พี่ใช้สูตรพี่เลยถุงกราซี่อ่ะไม่ต้องจับแล้ว
สูตรอะไรวะจำจีมาเคียเหรอ
ไม่เอา แต่พี่เคนก็ชี้ไปตรงไอ้ชักโครกของไอ้มอไฟอ่ะตรงรูนะ
อะ
พี่กดคำว่าหลอมรวมมา5 ครั้งแล้วพี่กดกากบาทออกเลย นะ
เพื่ออะไรวะ
นะกากบาทออกแล้วพี่กดถุง
แล้วก็ อ๋อโอ้ยแต่ของเยอะนะเนี่ยเดี๋ยวข้างล่างเดี๋ยวดูดิ
โอ้โห เฮ้ยพี่เราเปิด เฮ้ยแป๊บนึงพี่ต้องมีสุดโอ้อีลาวกลางบึก
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยว้าว
เฮ้ย เป็นไรก่อนตบแม่งไอ้เด็กนี่
เอาเดี๋ยวพี่โอ้พี่มันผมดีใจตายเลยนะพี่
ดีใจตายด้วยนะ
โอ้พี่ล่าง500เปิดตา
เฮ้ยน่าสุด
ตาพุทธิ
มาพอดี อ้า
โอ้โหนักดำน้ำ เฮ้ยพี่ได้ลีซินน่ะพี่ได้ลีซินน่ะ
เออมีแต่ตัวที่กูไม่เล่นทั้งนั้นแหละที่กูได้อะเก็บ
เฮ้ยหลอบตัวไหนเกียร์พี่มีตัวไหนบ้างแล้ว
เนี่ยซื้อแชมเปี้ยน
ไม่ใช่ซื้อซูม
เฮ้ย
อันไหนพี่มีแล้วพี่กดสุ่มใหม่เลยเดี๋ยวพี่ปิดตาเดี๋ยวผมดูให้ว่าอะไร
อ๋อเอาพวกที่มีแล้วก่อนใช่ไหม
ใช่พวกที่มีแล้วก่อน
อ่ะนี่อันที่มีแล้วนะมีอันนี้แล้วก็ไม่เอากากัดแล้วกันไม่เอากากัด
พี่ไปกดแล้วพี่ปิดตาเลย
ต้องปิดตาด้วยเหรอ
แล้วเดี๋ยวผมจะใบ้เฮ้ยนะพี่
ก็ได้ก็ได้
เต้นไง
กดแล้วนะ
เฮ้ยกดเลย น้ำหรอเฮ้ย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 คอนบิกล็อกคอนบิกล็อก
เฮ้ยได้ยินเสียง ได้เดี๋ยวเป็นไรอะไรอะไรอะไร ฮะจริงดิอ้า
คอนบิกล็อก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตอนแรกว่าจะใบ้แล้วอ่ะเห็นเป็นตัวที่พี่อยากได้อ่ะโอ้ย
เฮ้ยแล้วเป็นสีฟ้าด้วยก่อน
มันหลุดจริงๆอ่ะ ผมจะตอนแรกผมจะใบ้แล้วเฮ้ยตัวกะว่าฟ้ามาโอ้ยแล้วตัวที่พี่อยากได้ด้วย
แล้ว skin เพิ่งเข้าแล้วเป็นสีที่พี่อยากได้
ว้าวตอนแรกผมจะใบ้โอ้โหผมตื่นเต้นจัดจะหลุดปาก
ไอ้เหี้ยจริงดิ
เฮ้ย พี่เป็นไงอ่ะโอ้โหพี่
แคป แคปเก็บไว้เลย ปลดล็อกถาวรด้วยโอ้
โอ้ย เป็นไงอะพี่โอ้โหพี่อะดวงขึ้น
อะ กูไม่คิดอะไรแล้วมามึงจะยังไงก็มาเลยมา
อ๋อมันเจ็บคอเป็นไงอะเป็นไงพี่มากระดวงก่อนนะพี่
ไอ้เหี้ยได้ว่ะได้ตัวที่อยากได้พอดีเลยเอ้ยได้ skin ที่อยากได้พอดีแล้วแบบฟรีด้วยเอ๊ะแต่ถือว่าถ้าเกิดคิดดีๆคือเป็น
ดู
skin ที่ได้จากอบนะที่เอาไปสุ่มอะแล้วแบบได้อันนี้มาพอดีก็ถือว่าคุ้มนะโอเคแล้วนะคือแบบ
ใช่ใช่ โอ้ยปลดล็อกถาวรด้วยพี่เป็นไงโอ้ย
อันนี้คุ้มถือว่าคุ้มแล้วนะตอนเนี้ย
ที่จริงเราได้ regen มาตั้ง4 อันนะพี่ว่าคุ้มก็ให้มันรู้ไป
ใช่ ใช่
อ่ะพี่
ถ้าเป็น legend ที่พี่เล่นด้วยก็น่าจะดีอะ
ตัวไหนตัวนี้
อ่ะต่ออันไหน Legacy
เอา legacy วันแรกพี่เราต้องเอาของที่ไม่สามารถหาได้วันแรกพี่มันจะแสดงถึงความแรง
โอ้โห <laughs> ได้เหรอวะอะไรนะ
เฮ้ยลองพี่ไปตากันอ่ะ
อ่าปิดตาปิดตา
ก็เลย เดี๋ยวผมจะใบ้
เป็นอะไรก่อนมึงตื่นเต้นหนักจัดอะ
ผมจะเล่า เต้นไป เฮ้ยพี่ตัวนี้ผมเองตัวนี้ผมเอง
ตัวเหี้ยอะไรวะ มันก็เหม่งหมดทุกตัววะไลท์ไลท์เหรอ
เฮ้ย
กากัด
ไม่ใช่ ตัวนี้มีท่าทำให้ไม่ตกเป็นเป้าหมายได้ด้วย
เอาแล้วไง หัวเหม่งไม่ตกเป็นเป้าหมาย AP
เป็น AP เป็น AP
ตัวเหี้ยอะไรวะ
นั้นเดี๋ยวผมจะให้ลืมตา
<laughs>
โอ้
โอ้ย
ย
หัวเหม่งพ่อวลาดิเมียร์มันไม่เหม่งไงสัตว์แค่
เกลือ
skin มันเหม่ง
เอานี่
สุ่มไม้กลับไปไม้ Legacy กับ Legacy แล้วก็ Legacy
เฮ้ยพี่เอาไอ้นี่เลยครับพี่
แจ็คเหรอ
อาคาริ พี่ไม่เป็นแจ็คอะแจ็คไอเดียแจ็คพี่ไม่ค่อยเล่นนี่มันเป็นสายตีพี่อาคาริมันเป็น assassin
อ่าอ่าอ่า โอเค อะไรนะ
หลับตาพี่
ในแก้วเหรอไอสัตว์เอ้ย
หลับตา นะ
อ่าอ่าอ่ากดละ
พี่ เฮ้ยเฮ้ย
คืออะไรอีก
ตัวนี้ตัวเล็กเป็นเผ่าโยเดน เป็น legendary ด้วย
ได้ใช่ได้ยินเสียงอยู่ว่าเป็น legendary แต่ว่าตัวเล็กเผาอยู่ด้วยมันก็หลายตัวนะอ่ะกูทายเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ผมยังไม่เสร็จใส่ชุดกั๊กสีเหลือง
ทีโม ใส่
ไม่ใช่ชุดกั๊กว่าได้พี่
อย่าบอกนะว่าคิตาน่าล่างไฟไหม้อ่ะ
ใช่พี่
ไอ้เหี้ยกูบอกแล้ว skin ได้มาเจอกับพี่บ่อยมากเลย
อย่าบอกว่าพี่มีอีกแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ได้ไม่แน่ใจว่ามีน่าจะแหมปลดล็อกถาวรไปเรียบร้อย
เฮ้ยยังไม่มีเอ้ยได้อยู่ได้อยู่พี่ได้ legend มาเขียนวะ6
ได้เหรอวะ
หรือ 7วะพี่
ฮะ
6ปะได้ legend มาต้อง6อันเลยเลยพี่
ห้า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 
เออ5อัน
นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าก็คือ
คุ้มด้วยนะพี่แถมได้ร่าง
skin ลักอันหนึ่ง
ไอพี่
ไม่ไอร่างเนี้ยพี่เคยสุ่มได้แต่ไม่เคยได้ถาวร แล้วรอบนี้แม่งมาถาวรแล้วแม่งเข้ากระเป๋าไปเลย
นี่ไงพี่ได้แล้ว
<laughs> บังคับ เอาคู่รักไหมคู่รักคิตาน่ากับไอ้นี่
ลัมเบิล
เออ
ก็ได้พี่ก็ได้ legend คู่พี่เปิดมาได้ epic ไม่เอานะ
โอ้ยขำเลยอ่ะ แล้วเอาลีซินไปเป็นก้างขวางคอ
เอาตัวอะไร ไอพี่จะดีละ legend นะพี่
ทำไมเหรอ พี่เล่นลีซินไม่เป็นนะ
เฮ้ยเอาตัวอื่นก็ได้ เฮ้ยตัวอย่าง เฮ้ยตัวผู้หญิงก็ได้โหดอ่ะ
What the fuck อะไรของแกวะ
เดี๋ยวพี่จะเจ็บเอานะพี่ legend 3อันเปิดมาได้ epic กับพี่
เอาเห็นเป็นไรเลยมันไม่ใช่ตัวที่พี่เล่นนี่หว่าเผื่อ epic เป็นตัวที่พี่เล่นไง
ได้ พี่ตัว legend ก็อาญานะ
พี่ขออันนี้ได้ไหม skin กาเลโอไก่ทอดอ่ะ
เฮ้ยพี่
<laughs>
เดี๋ยว legend 3อันที่เอาไก่ทอด
กูอยากได้ไก่ทอดดิอ่ะ โอ้โหเสียงธรรมดามากอ่ะ เสียงธรรมดามากอ่ะรู้สึกได้เลย
เป็น epic 1 2
ใช่ใช่ใช่เป็นเสียง epic
1ตัวนี้หน้าอกใหญ่มาก
หน้าอกใหญ่มากมึงไปอะไรของมึงวะเนี่ย
ตัวนี้ ก็มันเป็นตัวก็จุดเด่นมันอยู่ตรงเนี้ย3 4 5ตัวนี้เหรอ ตัวนี้ใช้ปืนคู่5 6
ปืนคู่ลูเซียน
7 8 9ไม่ใช่ 10ตัวนี้
ลูเซียนหน้าอกใหญ่มาก
เดี๋ยวพี่ตัว
แล้วตัว
เป็นหน้าเห็ดนี่เป็นหน้าฆ่าเลยวะเนี่ย
ก็มึงบอกปืนคู่ก็ไปลูเซียนแม่งเลยอ่ะ
เดี๋ยวนึงตัวนี้ มีร่าง Star Guardian ด้วย
มิสฟอร์จูน
หน้าอกใหญ่มาก
อ่ะ
อ่ะพี่เปิดตา
อ่ะ
ดูแล อาเขตพี่ได้ร่างตู้เกม
เฮ้ย ก็ถือว่าดีไม่มียังไม่มี skin นี้ เฮ้ยสุ่มใหม่หมดนี่เลยดีกว่าตอนแรกกะว่าจะอัปเกรดไอ้นี่เป็นถาวรแต่ว่าสุ่มใหม่หมดเลยดีกว่า
legend เฮ้ย epic 3ป่ะพี่ legend 3ไปแล้วอะ epic 3แล้วล่ะ
epic สามอ่ะได้ได้ได้ ไอเสียงธรรมดา เสียงธรรมดามาก
มันไม่ใช่ skin
อ้าวเหรอ อ๋อเดี๋ยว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 กดเดี๋ยวกดเดี๋ยวกดไปให้
ไอ้ปิดตาเดี๋ยวปิดตาตากด
เป็นไรเสียงธรรมดาเหมือนเดิมเลยไอ้เหี้ยเสียงธรรมดาเหมือนเดิมเลย
มันไอตัวเนี้ยเหรอไอตัวเนี้ย
อ่ะ ตัวอะไรวะ
จะไปไงดีวะตัวนี้ขนฟูตัวเล็กเผ่าโยเดน
ฮะ
ไม่ตัวผมถูกทุกตัว
ปุย
<laughs> ผมจะไป ตัวนี้เหรอ ตัวนี้มีร่างดีวิวอ่ะมีร่างดีวิวด้วย
ก็ปุยไงบักปุยอ่ะ
เออได้เลยบักปุ้ยบักปุ้ยบักปุ้ย
ก็ทายถูกแล้วก็บอกอยู่ว่าบักปุยบักปุยอ้าวไม่เข้าไปแล้ว <laughs> เข้าไปแล้วอ่ะเหลือสามตัวเนี่ย
อะไรน้องไม่ได้ยินเข้าไปในโกดังแล้ว <coughs> พี่ต้องเอาคราวแรกพี่
เอาเลกาซี่ไว้ตรงกลางไว้ตรงกลาง
เออใช่ใช่
อ่ะกดแล้วนะ
เออนะหลับตากดเลย ผมพูดไปกันแล้ว
อือหือเสียงธรรมดามาก
อุ้ยได้อยู่แต่
ได้อยู่
มันเป็น AD อะดิแต่มันเป็น AD อะ
เอดี้อีกแล้ววะ
แต่เป็น AD ที่ผมไม่เล่นด้วย
อย่าบอกนะว่าซีเวีย
เออไม่ใช่ซีเวียนเล่นอยู่พี่
ก็จะ
ulti ตัวเนี้ยมันจะยึกยือยึกยือแล้วเป็นล็อกขา เป็นกระยอง
วารัส
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรวะ
เฮ้ยมาลัดพี่บอกอะไรนะ
วารัส
เออถูกพี่ ulti ก็ยึก
ก็หยึกหยุยยึกหยุยล็อกขาเฮ้ยแต่ว่าเป็น skin Dark Star นะพี่ชอบ skin นี้
ใช่พี่ หน้ามัน <laughs> มันดูใกล้ๆแล้วหน้ามันไม่มีความเท่เลยอะ
เฮ้ยมั นหมดความเท่ไปเลยอะวารัส skin เนี้ยแต่ว่าสวยนะชอบนะโอเคนะ skin เนี้ย
ใช่ใช่ skill มันสวยนะ
แต่ว่ายังไม่มีตัวละครเลย
แชมเปี้ยน
กี่บาทวะ
เดี๋ยว ที่มันเป็นแล้ว
<laughs> เล่นไม่เป็นเล่นไม่เป็นซื้อไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนสิ เก็บ เดี๋ยวพี่
<laughs> เดี๋ยวเก็บ gemstone หนึ่งอันไว้รอแลกนี่พี่จะแลกอันนี้จะเอา
เฮ้ย
skin นี้โชแกตเล่นโชแกตเป็นไงจะเอาอันนี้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 
ตัวแม่ง
อีกเก้าอัน
พี่
ไม่อยู่อีกไม่ไกลเกินเอื้อมหรอกเก้าอันอะ
เก้าอันนี้ไก่ โอเคพี่วันนี้ได้อะไรมาได้ไปบ้างจำไม่ได้แล้ว
อ้าว อื ได้อะไรไปมั่งเหรอแค่รักตัวเดียวก็คุ้มแล้วมั้งเนี่ยเนี่ย
พี่รู้มีรักด้วย รักกวาละอุ้ยนี่ไงเนี่ยมันขึ้นบอกใหม่อยู่เนี่ย
ใช
รักวาลาทีโม
่
มิฟอร์แล้วก็ไอ้ดับเพลิงที่น่า
ไอ้ดับเพลิง
พี่จริงได้ legend ประมาณ6 หรือ 7นะพี่
หกไอ้ได้ห้าได้ห้าได้ห้าตัว
6
ห้าได้ห้าตัวห้าตัว
เออฮ่าฮ่าฮ่าหรือเปล่าเดี๋ยวแม่เราไปดูในคลิปเอา
ไม่ได้ห้าตัวเพราะว่าอีกสองอีกสามตัวพี่เอาไปสุ่มใหม่ไงและไอตัวแล้วไอสี่ไอสองตัวเนี้ยได้ฟรีมาพี่
ใช่ ไอพี่ลองกดไปดู fan art มาหน่อย
เนี่ยเหรอ
ชื่นชมรูปลักษณ์พี่หน่อยไอ้ไม่ใช่รูป
ไม่ชอบสีแดงอ่ะไม่รู้พี่ชอบสีฟ้ามากกว่าไงเออ
แต่ว่าคนเราไม่เหมือนกัน พี่หมดเกลี้ยงแล้วเอาไงพี่
ขนาดโซลกะแกคิดดูพี่สุ่มได้โซลกะฟรีใช่ไหมเอ skin เนี่ยเนี่ยเนี่ยแต่ว่าแม่งได้สีแดงเว้ย
สีแดงเสียดายเห็นพี่พูดอยู่
เออแต่เนี่ยลูกรักอ่ะแต่ไม่เชิงลูกรักแต่ว่าเป็นตัวที่พี่ชอบอ่ะเป็นสีที่พี่ชอบเป็นสีฟ้า
ลูกรัก ลูกรักเลยอ่อนไอ้ลูกรักเลยอ่อน
ลูกรัก
เวนกูล่ะเวนผมล่ะ
<laughs> เอ้ยอย่าคลิปนี้คุ้มละคุ้มละคุ้มละโอเค
โอ้พี่
thank you มากที่มาเป็นสักขีพยานให้พี่
โอเค ได้พี่